สรุปผลการดำเนินงานของ กศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู กศน.ตำบล พบกลุ่มนักศึกษา ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในพื้นที่ทั้ง เจ็ด กศน.ตำบล หนึ่ง ศูนย์การเรียนชุมชน การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ โครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตย ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการทำปุ๋ยเกษตรธรรมชาติ ดำเนินการในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลห้วยมุ่น และ กศน.ตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบสาม คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ อาชีพระยะสั้น กิจกรรมอาหารคาว การทำไข่เค็มสมุนไพร การทำแหนมหมูโบราณ ดำเนินการในวันที่ เจ็ด แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านห้วยน้ำไหล หมู่ ห้า ตำบลน้ำไคร้ อำเภอน้ำปาด มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน อาชีพระยะสั้น กิจกรรมการทำขนมจีนน้ำยา ดำเนินการในวันที่ แปด เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ตลาดนัดชุมชนบ้านท่าโพ ตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน อาชีพระยะสั้น กิจกรรมการทำสบู่สับปะรด และการออกแบบผลิตภัณฑ์ ดำเนินการในวันที่ สิบสี่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านห้วยพร้าว หมู่ สี่ ตำบลห้วยมุ่น อำเภอน้ำปาด มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรอาชีพช่างพื้นฐาน ช่างปูกระเบื้อง ดำเนินการระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลน้ำไคร้ หมู่ที่ หก ตำบลน้ำไคร้ อำเภอน้ำปาด มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบสอง คน โครงการอื่นๆ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาด เชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลทั้ง เจ็ด กศน.ตำบล มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน การศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุ และกิจกรรมนันทนาการมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เก้าสิบเอ็ด คน กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับนักเรียน นักศึกษา และประชาชนอำเภอน้ำปาด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สามสิบ คน งานตามนโยบาย ในวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมกิจกรรม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลรัตน์ พระบรมราชินี โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายพระพรชัยมงคล กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสวนสาธารณะเพื่อถวายพระราชกุศล งานบุคลากร วันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากร กศน.อำเภอน้ำปาด เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครู เรื่องการสอน โดยใช้โครงงาน สำนักงาน กศน.จังหวัดอุตรดิตถ์ รุ่นที่หนึ่ง ณ โรงแรมไฟเดย์ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอน้ำปาด รับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ งานภาคีเครือข่าย ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอัญชชน ขันธเสน ครูผู้ช่วย และนางสาวกัลยากร อองกุณนะ ครู กศน.ตำบล ร่วมประชุมพิจารณาแผนงานโครงการ กิจกรรม และจัดทำแผนการให้ความช่วยเหลือ ครัวเรือนเป้าหมาย ร่วมกับพัฒนาชุมชนอำเภอน้ำปาด ณ ห้องประชุมอำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากร กศน.อำเภอน้ำปาด ร่วมกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ดำเนินงานโดย อบต.แสนตอ ณ ที่สาธารณประโยชน์ หมู่ที่สอง บ้านห้วยไคร้ ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ กศน.อำเภอน้ำปาด ขอจบสรุปผลการดำเนินงานของ กศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ